สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมรับเบิ่งอยู่ทางช่องสาวอังคาร channel ค่ะมื้อนี้สาวอังคารก็ได้มาขึ้นภูคือเก่าแล้วค่ะเบิ่งค่ะ นี่ค่ะ สาวอังคารกำลังมาฮอดค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ มากับน้องคือเก่าแล้วค่ะมื้อนี้ค่ะ มาเลาะเบิ่งเก็บเห็ดค่ะก็บ่รู้ว่าสาวอังคารสิหมานบ่เนาะค่ะค่ะกลับไปรุ่นไปติดตามกันเลยค่ะ ว่าสาวอังคารสิหมานบ่ค่ะมื้อนี้ค่ะ ไปค่ะ ไปติดตามกันเลยค่ะ นี่ค่ะ สาวอังคารก็ได้เห็ดมาแน่ละค่ะบ่ได้ตอนเก็บบ่ได้ไทยพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งค่ะ ค่ะ ค่ะในมะพ่อกี่เห็ดไข่ค่ะ ค่ะ เก็บค่ะ ตุ่มหนึ่งค่ะกำลังงามๆค่ะ นี่ค่ะกำลังงามๆเลยค่ะ กี่เห็ดไข่ค่ะ งามจ้ะ เห็ดไข่สองดอกค่ะนี่ค่ะ อีกดอกนึง สามคันได้พ่อกี่เห็ดไข่อีกแล้วค่ะ เก็บเนาะค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ ดอกโอ้สองคันนามิดถือคน ค่ะมาพ่อเห็ดหาดค่ะเอาเก็บกะไปเลย ค่ะ เอาสามดอกงามๆค่ะดอกบักไงเลย
อืมเสีย เอาหนอกเสีย
ตัดขาออกไว้มันเป็นเสื้อ โอ้สามดอกเต็มตาเกือบเต็มตา <laughs> ดอกไง เห็ดปวกค่ะ พ่อเห็ดปวกค่ะพ่อแม่พี่น้อง ดอกกำลังงามๆจ้ะบังดู จ้ะ งามอยู่ค่ะ เก็บค่ะอีกค่ะอีก งามอยู่ค่ะ ดอกนึงค่ะ โอ้ค่ะบักง่ายเลยค่ะ เห็ดปวกค่ะ นี่ค่ะ เกือบเป็นเปื่อยจ้ะเพราะว่าถือฝนเนาะ เกือบเป็นเพิ่นเปื่อย เกือบเป็นเพิ่นเปื่อยสนุก ถือฝนเนาะ ขายาวๆเลย จิ้มรสก็ได้
สีเดียว
โอ้มันเปื่อยจัง ดอกเนี่ย อือขายาวอีเดีย ยาวเลย ตามมาใส่ก็ เก็บแล้วตามมาใส่หน่อย
ไปร่วมมันด้วยกัน
เออเอาไปเลย
ถ่ายคลิปอยู่สิบกว่าดอกอยู่
อือ
มือแค่นี้
อืม
มือนี้
ใบใหม่มันหลาย มากจ้ะ ดอกหนึ่งค่ะ เห็ดไข่ดอกบางใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ น้ำเติบอยู่ค่ะพี่อีกดอกหนึ่ง สองดอกค่ะ อีกหนึ่งค่ะนี่ นี่ หน่อยไว้ก่อนค่ะหน่อยโพดเห็ดไข่ขาวสองดอกค่ะดอกบัวใหญ่ปานใดเนาะ นี่มาพ่อเห็ดไข่ค่ะบังดูค่ะเป็นกีน้อยๆหนึ่งไหมค่ะ เนาะ ขั้นบานได้เต็มตาญาพูนแล้วค่ะนี่ นี่เพิ่นยังเป็นตุ่มอยู่ค่ะ ตุ่มก็เก็บเพื่อก็แล้วค่ะ เพราะว่าอัน ย่านเพิ่นเน่าเนาะ ฝนฝนเล็งได้ค่ะ ขาเพิ่นไว้เป็นเสื้อ ฝนเริ่มเร่งแล้วค่ะ ตุ่มใหญ่อยู่นี่ค่ะ ล่างได้อยู่ค่ะล่างได้ก็เก็บ นาแลค่ะ งามเลยค่ะดูกำลังเป็นกีมจูมค่ะ น้ำหมากค่ะดอกหนึ่งจ้ะ ไปเปื่อยดอกหนึ่งค่ะ เห็ดขาวดินจ้ะ พ่อกี่เห็ดไข่จ้ะ กี่หน่อยๆเถอะเนาะดอกใหญ่ๆไปใส่เบิดเนาะ กี่หนึ่งกี่ค่ะ ตุ่มหนึ่งค่ะมันกี่ดอกตุ่มหนึ่งค่ะ ตุ่มหนึ่งค่ะ กี่หนึ่งค่ะ กับอีกตุ่มงามๆค่ะตุ่มหนึ่งค่ะงามอยู่ค่ะนี่ ตุ่มงามๆเลย แต่เสียดายเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องผู้ใดเฮ้อมาหักหน่อไม้แล้วเอามากองทิมอ้อเยาะไว้นี่แม่ค่ะ หักหน่อไม้ไว้นี่แม่แต่ มื้อวานนี่คือใดบุค่ะนี่ มองดูค่ะบ่แม่นน้อยๆเด้อค่ะ หลายเติบค่ะกองใหญ่อยู่เด้อค่ะเนาะ หักแล้วเอาทิมแม่ หักแล้วมาทิมกองอ้อเยาะอยู่โอ้เสียดายเนาะค่ะ มันคือหักมาเล่นเฮ้อ <laughs> เสียดายเนาะค่ะเนาะโอ้กองบักใหญ่เลยค่ะ เห็ดไข่ค่ะ ขายังงามๆอยู่ดอกก็ยังงามๆอยู่ เห็ดไข่จ้ะ จุ่มหนึงค่ะนี่ค่ะ งาม นี่ค่ะเดี๋ยวใบไม้ออก ยังเป็นจุ่มอยู่ค่ะ เห็ดค่ะ ตุ่มๆอยู่ค่ะ เห็ดไข่จ้ะ ตุ่มเห็ดไข่จ้ะ งามเลยจ้า งามค่ะปุ้ยคักขนาดเลยตุ่มนี่ค่ะ เห็ดไข่จ้ะ พอแต่เห็ดไข่ค่ะมื้อนี้ค่ะ เห็ดหาดค่ะดอกหนึ่งค่ะ งามอยู่จ้ะเอ้ยค่ะสองค่ะนะพ่อเห็ดไข่ค่ะ นี่ค่ะจุ่มหนึ่ง นี่ค่ะอีกค่ะ ย่างไปทางนี้อีกค่ะ ย่างมาพี่ค่ะ นี่ค่ะดอกงามๆค่ะพี่ งามอยู่ค่ะ ย่างมาพี่อีกค่ะ ดอกหนึงค่ะ อู้อันนี้อยากเถาแน่ค่ะอู้อันนี้เอาบ่ได้ค่ะเถาคักเลยค่ะเปื่อย ไว้เพิ่นเฮ็ดเฮ็ดเสื้อเนาะ ให้เป็นเสื้อซะค่ะเห็ดไข่ค่ะดอกบักไงเนาะพุ่นอ่ะอู้ค่ะ เดี๋ยวอู้ยบักไงแล้วค่ะปนอิ่มเลยค่ะดอกนี่ พุ่นอ่ะ เบิ้งเห็ดไข่กันหนาสาวอังคารค่ะ เบิ้งเห็ดไข่กันหนาสาวอังคาร ใหญ่แล้วค่ะปุ้ยค่ะขนาดเลยค่ะ เนาะค่ะเบิ่งดูปุ้ยสาวอังคารมาบ่ทันค่ะเปื่อยเบิดดู เอาก็เอาไว้เพิ่นเป็นเสื้อซะเนาะงั้นเพิ่นเปื่อยเนาะค่ะ ก็สิได้ดอกนึงแล้วค่ะนี่ นี่ค่ะ อุ้ยได้สองดอกค่ะเท่าๆก็ล้างได้อยู่ค่ะนี่ อันอันล้างบ่ได้ก็เอาไว้เพิ่นเป็นเสื้อซะ อันได้มาพอเฮ็ดแดงนะค่ะดอกหนึ่งค่ะ บ่มีหมูบ้างเหรอ หาเบิ่งก่อนจ้ะ สองดอกค่ะเห็ดแดงนะค่ะ ไข่ งามงาม อันนี้ข้างทางได้ค่ะนี่นี่ค่ะทางค่ะ อันนี้เห็ดค่ะเบิ่งดูค่ะ อุ้ยค่ะจุ่มงามขนาดเลยเห็ดไข่ค่ะ ทางอีกแล้วไหมคะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนี่ยค่ะนี่นี่นี่ทางเนาะ นี่ค่ะเห็ดสาวคันมาได้อยู่นี่ค่ะนี่ทางค่ะ นี่ทางเป็นทางเนาะนี่ค่ะเห็ดอยู่นี่ค่ะสามดอกดูนี่ค่ะ ดูสามดอกค่ะ สามดอกเลยเห็ดไข่ค่ะ สามดอก ดูข้างทางเนาะ เห็ดไข่ค่ะงามอยู่ค่ะ อึบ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 นี่ ค่ะสรุปเห็ดมื้อนี้ค่ะนี่ค่ะอันนี้เป็นตาของน้องค่ะกะส่วนมากก็สิเป็นเห็ดไข่เห็ดทานเห็ดอัน นางงัวค่ะกับเห็ดปวกค่ะหน้าขาวนี่ค่ะอันนี้ของสาวของค้านค่ะ ก็ถือว่าได้หลายอยู่นะคะเห็ดได้เห็ดไข่ ค่ะสัดส่วนหลายค่ะก็เห็ดมันปูนิดหน่อยค่ะเห็ด มักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้สาวอังคารในเด้อค่ะเพื่อพ่อแม่พี่น้องจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของสาวอังคารค่ะค่ะสุดท้ายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์กันหมดสุผู้สุคนเด้อค่ะสุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ